ดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มากับ Ranger นะครับ XLT นะครับผมคันนี้นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 25,000 โลนะครับผม สวยมากๆเลยนะครับผมเป็นสีน้ำเงินนะครับผมถ้าใครถูกโฉลกกับสีน้ำเงินนะครับผม คันนี้ต้องบอกว่าขอแนะนำเลยละกันนะครับ ซุ้มล้อสวยใสนะครับเดี๋ยวต้องติดโป่งคิ้ว5นิ้วนะครับผมล้อน่าจะต้องเปลี่ยนนะครับหรือลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะครับล้อแบบนี้เราก็ให้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลขไมล์กับภายในดีกว่าเพราะมันสวยมาก เลขไมล์เนี่ยครับ 25,000 โลนะครับผมภายในนะครับไม่ต้องพูดถึงว่าสภาพจะเป็นยังไงนะครับเลขไมล์ขนาดนี้ ภายในต้องสวยแน่นอนนะครับเป็นเบาะหนังด้วยนะครับผมหลังคานี่นะครับเนียนกริบไม่มี ขุยอะไรทั้งสิ้นนะครับกริบเลยนะครับ แผงประตูกริบนะครับ ประตูหลังนะครับผมประตูหลังก็สวยใสนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับผม ต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับคันนี้ กระบะนะครับผมกระบะสวยนะครับ ข้างหลังนะครับก็จะเป็น XLT นะครับสีน้ำเงินนะครับ ถ้าพี่ท่านใดที่มองหารถนะครับ Ranger สักคันหนึ่งคันนี้ขอแนะนำเลย ยางอะไหล่มาให้ครบนะครับช่วงล่างสวยกริบเลยนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็กริบนะครับผม ถ้าพี่ท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับผมสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0634625601 นะครับผมน้องใหญ่นะครับผม ต้องบอกว่าหล่อจริงๆนะครับคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะครับ ครอบไฟอะไรพวกนี้นะครับ สีสันโดยรวมนะครับไม่ต้องเก็บไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะว่าคันนี้สวยมากนะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าพี่ท่านใดนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อกับผมมาได้เลยนะครับผมหรือมาดูรถที่เต็นท์ก็ได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ